ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตงและความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าวสวทเบตง
ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกจังหวัด Kick off รณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม 21-25 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องทุกเดือนพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเปิดเผยว่าจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตบริเวณทางข้ามเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติจึงได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดจัดกิจกรรมสัปดาห์การรณรงค์ภายใต้ชื่อการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามระหว่างวันที่ 21-25 กุมภาพันธ์ 2565 ด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดโดยให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายให้ได้รับโทษสูงสุดเพื่อให้ผู้ขับขี่เคร่งครัดปฏิบัติตามกฎหมายและเรื่องปรับปรุงบริเวณทางข้ามให้มีความปลอดภัยและจัดทำเครื่องหมายจราจรบนพื้นผิวถนนจัดทำป้ายเตือนและป้ายสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่และผู้ข้ามถนนเห็นได้ชัดเจนนอกจากนี้ให้มีกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาเพื่อให้มีความปลอดภัยโดยเฉพาะทางข้ามบริเวณโรงเรียนและรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับผู้ขับขี่ลดความเร็วในเขตชุมชนสถานศึกษาสถานพยาบาลโดยเฉพาะการหยุดให้คนข้ามในทางข้ามหรือทางม้าลายตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขับขี่ที่ไม่มีวินัยไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรและให้จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อเนื่องทุกเดือนโดยได้กำหนดให้ในวันที่ 21 ของทุกเดือนเป็นเป้าหมายในการรณรงค์ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้